หนูกลัว
เจอมาบ่อยแล้วไม่เคยแล้ว
ตอนแรกฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเกิดก่อนกันเอ่ย
เราอ่ะก็จะตัวไหม้ค่ะ
โอเค
เพราะต้นไม้คือสื่อนำไฟฟ้า
แล้วอันเนี้ยหนูคิดว่ามันเป็นสื่อไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือหูฟังค่ะ
หูฟังใช้ฟังเพลงครับ
เอามาใช้ฟังค่ะ Y A F Y A A ค่ะ
หนูใช้หูฟังฟังเพลงแล้วก็เวลาเพื่อนส่งคลิปในไลน์มาเวลาผมได้ยินไม่ชัดผมก็จะเอาอันนี้มาต่อกับคอมแล้วผมก็ดูได้ครับ
ฟ้าร้องน่ากลัว หนูกลัว แม่หนูกลัว หนูกลัวเสียง
โอเคโอเค เงียบเงียบเงียบ
เสียงฟ้าร้องดังมาก หนูกลัวร้องไห้เลย
ฟ้าผ่าครับแค่นี้แหละ
มีเสียงฝนกับ เสียงคางคกอะ ก็น่าจะเคยเห็นบางครั้งเลยค่ะบางครั้งก็ไม่ได้หันไปมอง
บ่อยมากเฉพาะบ้านยายผมเคยเห็นแต่ฟ้าผ่าโดนต้นไม้
ลักษณะเหรอคะ มันก็บางทีมันก็จะ ตรงๆ บางทีมันก็จะมีหยิกยืหยิกยืค่ะ
มันเป็นสีขาวสีเหลืองลงมาบางทีก็สีแดงที่ผมเห็น
ท้องฟ้าตอนนั้นเป็นสี ธรรมดา มันสว่างนิดนึงแล้วก็มืดมาก
ท้องฟ้าตอนนั้นเหรอ ขาวล้วนครับ บางทีก็มาเป็นรากไม้ บางทีก็มาเป็นหยึกหยัก บางทีก็มาเส้นตรงเลย
แต่ถ้าเป็นเสียงฟ้า ถ้าเกิดฟ้าร้องอ่ะ มันก็จะดัง
ฟ้าผ่าทำให้ วัวควายหมูในคอกไก่ในเล้าตายได้
ไม่กลัว แต่ถ้าฟ้าร้องดังหนูกลัว
No เจอมาบ่อยแล้วไม่เคยแล้ว
ถ้าฟ้าร้องก็วิ่งหนีไปหลบที่ ไม่มี
อ๋อ ถ้าผมอยู่นอกบ้านผมก็จะรีบวิ่งเข้ากลับไปในบ้านครับผม อ้าว โดนฟ้าผ่าตาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เบนนะคะ
ครับ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ผมชื่อเกื้อครับ
หนูชื่อมาตาค่ะ
อ๋อ น้องเกื้อกับน้องมาตาเนาะ รู้ไหมว่าพี่เป็นใคร
แอม
กรมอุตุ
เกือบคนตู
วิทยา
ยา
กรมอุตุนิยมวิทยาเนาะพี่อ่ะไม่ได้เป็นกรมอุตุนะครับ
ผมอ่านตรงเสื้อครับ
เออ เก่งมาก แต่ว่าพี่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นนักอุตุนิยมวิทยาที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะ เมื่อกี้ที่หนูได้ฟังเสียง ASMR ของฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าไปหนูคิดว่าฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเกิดก่อนกันเอ่ย
ฟ้าแลบเกิดก่อนฟ้าร้อง
ฟ้าแลบค่ะ ฟ้าร้องค่อยมาทีหลัง
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
เพราะว่า ฟ้ามันแลบเสร็จปุ๊บมันก็ค่อยมีเสียงครับ
หนูเห็นฟ้าแลบก่อนเนาะแล้วถึงได้ยินเสียงหนูก็เลยคิดว่าฟ้าแลบเกิดก่อนฟ้าร้องถูกไหม แต่จริงๆแล้วสองอย่างอะครับมันเกิดพร้อมกันเพียงแต่ว่าการเดินทางของแสง
จริง และเสียง
และเสียงมันไม่เท่ากันแสงมันเดินทางได้เร็วกว่าเสียงเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น ฟ้าแลบหรือฟ้าผ่าก่อนจะได้ยินเสียงฟ้าร้องเนาะน้องมาตาคะน้องมาตาเคยเห็นฟ้าผ่าที่ไหนบ้างไหมเอ่ย
เคยค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
เห็ นตรงแถวแถวบ้านหนูเนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงแต่ตอนนั้นหนูหันไปเห็น มันจะฟ้าผ่าแต่มันไกลมากหนูไม่รู้ว่าไปฟ้าผ่าตรงไหน
ที่ไหนเนาะ อ๋อน้องเกื้อครับเคยเห็นฟ้าผ่าที่ไหนไหมเอ่ย
ก็ตอนขับรถไปอีระยองครับผมตอนที่ขับผ่านปั๊มน้ำมันผมเห็นฟ้าผ่าหลังปั๊มน้ำมันครับ ไฟไหม้
อ๋อ แล้วฟ้าแลบกับฟ้าผ่าที่เกิดมันต่างกันไหมครับ
ต่างกันครับ
ต่างกันฟ้าแลบเกิดยังไงครับน้อง
ฟ้าแลบเกิดในก้อนเมฆฟ้าผ่าลงมาที่ดิน
อ๋อเกิดในดินเนาะโอเค ที่ฟ้าแลบมันเกิดในก้อนเมฆมันเกิดจากอะไรก็คือมันเกิดจากการแลกเปลี่ยนประจุในระหว่างก้อนเมฆก้อนเดียวกันที่ฐานก้อนเมฆเนี่ยมันเป็นประจุลบกับด้านบนที่เป็นประจุบวก พอมันเกิดการแลกเปลี่ยนกระแสไฟกันเนาะมันก็จะเกิดแสงได้อะเนาะเราก็จะเห็นเป็นฟ้าแลบอะเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุลบกับประจุบวกของก้อนเมฆคนละก้อนกันก็ได้เหมือนกันก็จะเห็นเป็นฟ้าแลบ ส่วนฟ้าผ่าจะเกิดจากการแลกเปลี่ยนประจุลบของก้อนเมฆกับประจุบวกของพื้นดินให้พลังงานที่ต่างกันเราก็จะเห็นเป็นเส้นที่ลงมาใหญ่กว่าที่จะแบบเห็นแวบๆบนก้อนเมฆอะเนาะมันก็จะเห็นเป็นลักษณะของเส้นที่ผ่าลงมาเนาะ หรืออาจจะแลกเปลี่ยนประจุลบจากพื้นดินไปหาประจุบวกบนก้อนเมฆก็ได้เหมือนกัน ได้ทั้งสองอย่างแต่โดยทั่วไปจะเกิดจากการแลกเปลี่ยนจากเมฆลงพื้นดิน ส่วนฟ้าร้องก็คือการแลกเปลี่ยนของประจุเนาะระหว่างบวกกับลบแต่ที่มันทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องเพราะอะไรก็คือจริงๆมันเกิดจากการที่พอมันแลกเปลี่ยนประจุกันแหละบวกกับลบมันแลกเปลี่ยนกันกระแสไฟฟ้ามันวิ่งผ่านอากาศกระแสไฟมันก็จะมีตัวความร้อนของมันเนาะพอมันวิ่งผ่านอากาศด้วยความรวดเร็ว มันจะทำให้อากาศบริเวณนั้นเกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วมันก็จะเกิดเสียงมันเป็น shock wave นะคะมันก็จะเกิดเป็นเสียงเราก็เลยได้ยินเป็นเสียงขึ้นมาเนาะ
ในดินและในเมฆมีทั้งประจุบวกและประจุลบเหรอครับ
โดยปกตินะครับในทั้งพื้นดินและก้อนเมฆอ่ะมันก็จะมีประจุ รวมกันอยู่เนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จะเกิดเหตุการณ์พวกฝนตกฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ามันจะเกิดการพัดของกระแสลมมันจะมีลมเนาะมันก็จะเกิดการเสียดสีและนำพาประจุลบออกไปจากพื้นดินแล้วก็ขึ้นไปสู่ก้อนเมฆมันจะทำให้พื้นดินโดยส่วนใหญ่กลายเป็นประจุบวกเนาะแล้วก็ ก้อนเมฆที่มีพวกน้ำหยดน้ำไอน้ำมันก็จะนำกระแสไฟฟ้าได้ดีประจุลบมันก็จะไปอยู่ตามฐานก้อนเมฆที่มันวิ่งขึ้นไปเนาะมันก็เลยจะมีความต่างศักย์ก็คือเป็นประจุลบกับประจุบวก มันก็เลยสามารถแลกเปลี่ยนประจุกันได้แล้วก็เกิดเป็น ฟ้าผ่าให้เราได้เห็นกันเนาะ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นฟ้าร้อง ฟ้าแลบหรือฟ้าผ่าเนี่ยนะครับ มันล้วนแล้วแต่เกิดจากประจุไฟฟ้าครับน้องๆครับ ประจุไฟฟ้าที่อยู่ภายในก้อนเมฆหรือระหว่างก้อนเมฆหรือจากก้อนเมฆ ลงมาที่พื้นดิน เกิดการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้านะครับทางหลักวิทยาศาสตร์เขาอธิบายว่าเกิดการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้านั่นเองครับน้องๆซึ่งพื้นดินแต่ละที่เนี่ยก็จะมีค่าไฟฟ้าที่ต่างกันไป บางที่มีค่าบวก บางที่เป็นค่าลบนะครับซึ่งอย่างที่โบราณเขาบอกนะครับอย่าไปเล่นกลางฝนนะเดี๋ยวฟ้าผ่าตายนะโอ้หรือยิ่งกว่านั้นครับอุ้ยนี่ไปสาบานใครไว้ปะเนี่ยเดี๋ยวฟ้าผ่าตายขึ้นมานะถ้าโดนฟ้าผ่าแล้วตายแน่ๆ 100% เลยหรือเปล่า และสถานการณ์แบบไหนครับที่ทำให้เรานั้นสุ่มเสี่ยงกับการถูกฟ้าผ่าไปหาคำตอบกันครับ
อย่างที่น้องเกื้อพูดไปเมื่อกี้เนาะหนูเห็นฟ้าผ่าที่ปั๊มน้ำมันแล้วมีไฟไหม้ด้านหลังเนาะหนูคิดว่ามีอะไรที่ทำให้ มันเสี่ยงที่จะโดนฟ้าผ่าได้บ้าง
จะมีเป็นพวกโลหะแล้วก็ต้นไม้แล้วก็ที่สูงครับ
โลหะเนี่ยใช่แบบพวกอันนี้ไหม อันเนี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
และอันเนี้ยล่ะใช่ไหม
ใช่เหมือนกันครับทองก็เป็นโลหะ
ทั้งหมดเลยเนาะ ก็พวกเงินทองหรือว่าสื่อน่ะพวกโลหะทั้งหลายที่เป็นสื่อนำกระแสไฟฟ้าเนาะถ้าเราใส่ออกไปแล้วไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง อะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้าได้คิดว่าอะไรอีก
แล้ว
คิดว่าเป็น
ที่ เออ
สร้อยทองกับข้อมือเหล็กค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แหวนค่ะ
แหวนเนาะมีอะไรอีกไหม
แล้วก็โทรศัพท์
เออใช่โทรศัพท์เนาะ
หลังจากนั้นก็ห้ามอยู่ตรงที่โล่งแจ้งถ้าใส่พวกนี้ออกไป
โอ้
แล้วก็ห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ตอนเวลาฝนตกเพราะมันอาจจะผ่าลงมาหาเราได้
ใช่
แล้วถ้าเกิดเราโดนฟ้าผ่า เราก็จะตัวไหม้ค่ะ
<chuckles> โอเค
และดูฟ้าผ่าไปแสนโวลต์
แล้วอันเนี้ยหนูคิดว่ามันเป็นสื่อไหม
เป็นครับเพราะว่ามันเป็นที่สูงถ้าเรากางมันก็จะอยู่สูงกว่าเรา
ก็ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งมันก็อาจจะมีส่วนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นร่มแบบเนี้ย ยังปลอดภัยหน่อย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตัวร่มเองมันเป็นพลาสติกเนาะโดยรวมของมันทั้งหมดเป็นพลาสติกเกือบทั้งหมด
เพราะ
มันก็จะไม่นำไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นร่มที่มีโลหะเป็นส่วนประกอบ เวลาเราชูขึ้นไปปุ๊บ
ผ่าลงมา
ใช่มันก็จะเหมือนตัวนำไฟฟ้าที่ดีอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเด็กๆถ้าจะพกร่มจริงๆก็อาจจะเป็นพกร่มที่เป็น
เปี่ยง
พลาสติก แล้วก็อย่างที่น้องมาตาบอกเนาะโทรศัพท์มือถือทำไมถึงทำให้เกิดอันตรายเสี่ยงกับฟ้าผ่าได้
เพราะว่า มันเป็นส่วนที่มีเหล็กด้วยค่ะ
นะ
มันทำมาจากเหล็กให้ปิดมือถือไว้ค่ะ ฟ้ามันจะไม่ผ่าค่ะ ถ้าเปิดมือถือฟ้ามันจะผ่าลงมา
ใช่ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นข้อที่ถูกที่บอกว่ามือถือมันก็อาจจะมีส่วนที่ทำมาจากโลหะนำไฟฟ้าเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเปิดมือถืออยู่ มือถือมันจะกระจายพวกสัญญาณแม่เหล็ก
สัญญาณไฟฟ้าครับ
สัญญาณไฟฟ้าพวกเนี้ยมันก็จะเป็นตัวนำ เมฆที่อยู่ข้างบนที่มันมีประจุที่จะรอวิ่งลงมาอยู่แล้วอ่ะพอมันเห็นเราใช้มือถืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ วิ่งเข้าหาตัวที่เข้าไปได้ง่ายที่สุดเวลาเราอยู่บ้านอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือพวกอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยมาตาคิดว่าถ้าเราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่อันตรายไหม
อันตรายมากครับ
อันตราย เพราะว่าฟ้ามันอาจจะผ่าลงมาก็ได้
จริงๆก็คือมันอาจจะผ่าเสาไฟฟ้าที่อยู่สูงเพราะเราจะสังเกตเห็นเนาะตามบ้านจะมีเสาไฟฟ้าที่อยู่ค่อนข้างสูงเพราะมันผ่าลงมาสายไฟ ทั้งหมดมันก็จะมาถูกเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าเปิดพวกเราเตอร์พวกอะไรหรือว่าไปสัมผัสกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วกระแสไฟมันลงมาที่เสาไฟฟ้า มันจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหาย หรือถ้าเราไปสัมผัสมัน มันก็จะทำให้เราได้รับอันตรายได้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปอยู่กลางแจ้งหรือบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่อะเราควรไปหลบใต้นั้นไหม
ไม่ควร
ไม่
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะต้นไม้คือสื่อนำไฟฟ้า เพราะว่ามันสูงกว่าเรา
ก็ ใช่ ค่ะพวกต้นไม้ใหญ่หรือตึก พอเราไปยืนใกล้ๆแล้วถ้าตึกของเขาไม่มีสายล่อฟ้า ฟ้าผ่าลงมาเราก็มีโอกาสที่จะโดนด้วยหรือยิ่งใต้ต้นไม้ใหญ่ถ้าเราไปยืนแล้วฟ้าผ่าลงมาเราอาจจะไม่ได้โดนฟ้าผ่าแต่ต้นไม้ที่มันโดนฟ้าผ่าลงมาเนี่ยมันอาจจะสร้างอันตรายให้เราด้วยอีกอย่างหนึ่ง
กิ่งไม้ที่โดนไฟไหม้มันจะหกใส่ตัวเรา
ใช่มันจะหล่นใส่ตัวเราได้เนาะ
แล้วเราก็จะตัวไหม้
เราก็จะมีอันตรายนั่นเองเนาะ
ที่โบราณท่านว่าอย่าไปทำแบบโน้นแบบนั้นเวลาฝนฟ้าคะนองมาหรือเมฆครึ้มมีฟ้าผ่าฟ้าร้องเนี่ยจริงๆแล้วมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะครับและถ้าน้องๆไม่อยากจะเสี่ยงที่จะถูกฟ้าผ่าตัวดำปีเป็นตอตะโกนเนี่ยนะครับสำคัญเลยคือห้ามอะไรต้องเชื่อฟังนะครับคำถามคือและถ้าเราอยู่นอกบ้านอยู่ดีๆไม่ได้ตั้งตัวอยู่ดีๆโอ้โหฟ้าฝนมาจากไหนเยอะแยะมากมายเนี่ยเราจะทำตัวอย่างไรให้ปลอดภัยที่ไหนควรจะหลบที่ไหนไม่ควรอยู่
จากที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เนาะเราก็จะเห็นได้ว่าฟ้าผ่ามันมีความรุนแรงเนาะเวลาคนโดนฟ้าผ่าคือ ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยมันประมาณ220โวลต์ถูกไหม ก็คิดว่าฟ้าที่ผ่าลงมาเนี่ยกี่โวลต์
ประมาณ 100,000 ยัน10 ล้านครับ
ก็คือมันเยอะกว่าไฟบ้านมากๆอะเนาะ220โวลต์ก็คือเวลาเราโดนดูดหรือไฟฟ้าช็อตเรายังเป็นอันตรายถูกไหม แต่ไฟฟ้าจากฟ้าผ่าเนี่ยกระแสมันเป็นแสนโวลต์อย่างที่เราว่าแต่อาจจะไม่ได้ถึง10ล้านเนาะเพราะฉะนั้นเวลาคนโดนฟ้าผ่าเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะถ้าโดนเต็มๆส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตเนาะความน่ากลัวมันขนาดเนี้ยเราจะหนีไปไหน ไปหลบที่ไหนได้บ้าง
ไปหลบในบ้านแล้วในบ้านต้องชักปลั๊กปิดไฟแล้วก็ห้ามมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ห้ามมีโลหะอยู่ในบ้านห้ามแล้วก็ห้ามมีอุปกรณ์นำไฟฟ้าอยู่ในบ้าน
แล้วเกื้อคิดว่าในบ้านเราจะไม่มีโทรทัศน์ได้ไหม
ก็แค่ชักปลั๊กโทรทัศน์อ่อกแล้วก็ชักทุกอย่างเลย
ใช ก็คือ ใช่ก็คือถ้าเป็นไปได้ให้ ถอดปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่สามารถถอดได้เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเองกับตัวเราด้วยนะของมาตาคะคิดว่าเวลา
หนูคิดว่าน่าจะต้องเอาพวกเหล็กทองหรือว่า ของต่างๆที่ใช้ในบ้านดึงปลั๊กออกมาให้หมดค่ะ
คล้ายๆพี่เกื้อเนาะก็คือ ถ้าเราอยู่ในบ้านแล้ว เราก็สิ่งที่เราทำได้ก็คืออยู่ให้ไกลจากพวกหน้าต่างหรืออะไรด้วยเพราะเผื่อมันมีฟ้าผ่าบริเวณใกล้เคียงบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะได้ไม่อันตรายกับ2ก็คือถอดปลั๊กทั้งหมด เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดออก แล้วเวลาเราอยู่ในบ้านหรืออยู่ในอาคารนะครับทำไมเราถึงไม่โดนฟ้าผ่า
เพราะว่ามันไม่มีตัวนำไฟฟ้ามาครับ กระแสไฟฟ้าเลยมาไม่ถึงเรา
โดยปกติก็จะเป็นอย่างนั้นตัวบ้านเองเนาะมันก็จะ ทำด้วย
กระเบื้อง
กระเบื้องปูนอะไรพวกนี้แต่อีกอย่างหนึ่งเวลาเราอยู่ในที่ตึกสูงหรือตัวบ้านสูงๆหน่อยที่เราไม่โดนฟ้าผ่าเพราะเรามีอะไร สายอะไร
สายล่อฟ้า
มีสายล่อฟ้าสายล่อฟ้ามันจะทำหน้าที่ ดึงดูดฟ้าผ่าให้เราแทนแล้วสายล่อฟ้าเองเนี่ยมันจะต่อสายลงไปที่พื้นดิน เพื่อนำกระแสไฟฟ้าจากตัวก้อนเมฆที่ส่งมาถึงสายล่อฟ้าลงไปที่ดินเลยเนาะมันก็จะไม่วิ่งในบริเวณบ้านหรือบริเวณรถหรือบริเวณอะไรที่เป็นโลหะที่สามารถจะสื่อมาถึงเราได้เวลาที่เราเห็นคนถูกฟ้าผ่าก็คิดว่าเราควรเข้าไปช่วยเหลือเขาไหม
ถ้าเราเข้าไปช่วยแล้วก็จะโดนช็อตไปด้วยครับ
หนูว่า ก็โดนช็อตเหมือนกันค่ะ
ก็คือ ถ้าคนถูกฟ้าผ่าไปแล้วก็คือฟ้ามันผ่าลงมาแล้วถูกไหม มี2กรณีก็คือถ้าเหตุการณ์มันยังไม่เคลียร์ยังไม่ฟ้าฝนฟ้าคะนองยังมีอยู่ เราอาจจะดู คนที่โดนฟ้าผ่าไปแล้ว เขาจะไม่มีกระแสไฟฟ้าในตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถสัมผัสเขาได้ก็พาเขาไปหลบในที่ปลอดภัยเหตุที่2ก็คือถ้าทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว เราก็ดูเขาว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะโทรเรียกรถพยาบาลเพราะเราไม่สามารถทำอะไรมากกว่านั้นได้เนาะหรือถ้าหัวใจเขาหยุดเต้นถ้าเป็นผู้ใหญ่ ก็อาจจะไปบอกผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่มาช่วย CPR ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะเนาะเพื่อให้เขาปลอดภัยแล้วก็โทรแจ้งให้หน่วยกู้ภัยรถพยาบาลมารับเขาไปอีกทีหนึ่งเนาะ
911
คนเราเนี่ยครับน้องๆก็สามารถเป็นสายล่อฟ้าได้ไม่ต่างจากต้นไม้สูงใหญ่หรือเสาที่อยู่บนยอดตึกเลยเพราะฉะนั้นระวังไว้ให้มากๆนะครับน้องๆเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าสถานการณ์แบบไหนสถานที่แบบไหนที่มันสุ่มเสี่ยงถ้ารู้แล้วเราก็เลี่ยงซะสิง่ายนิดเดียว <laughs> แต่ทางที่ดีนะครับน้องๆเวลาฝนมันตกเนี่ยอย่าออกไปนอกบ้านเด็ดขาดเลยครับเพราะถึงแม้เราไม่โดนฟ้าผ่านะแต่โอกาสที่เราจะ ติดหวัดเนี่ยมันก็มี เพราะฉะนั้นระวังตัวไว้ด้วยนะครับน้องๆ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการรู้สู้ภัย Kids Survival แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้พี่เต้และทีมงานทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ตกใจอีกแล้ว ไม่บอกกันล่วงหน้า โอ้ย